สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะ เราจะพาไปงาน One Moment กันนะคะ ก็จะเป็นงานแบบว่าเทศกาลภาพถ่ายพี่ Mark เนาะเรากดบัตรวันเสาร์นะคะใจจริงอะอยากไปทั้ง2วันนะ เพราะว่าบัตรที่ระลึกอะน่ารักทั้ง2วันเลย แต่ว่าพรุ่งนี้เรามีเรียนนะคะ ก็เลยกดได้วันนี้แล้วก็ไปแค่วันนี้ก็พอเนาะนี่คาดว่าจะไม่เอากล้องไปนะ เพราะว่ามันหนักแล้วก็ใช้โทรศัพท์ถ่ายน่าจะโอเคอยู่มั้งเนาะ <laughs> วันนี้ทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยกางเกงขาสั้นก็จะมีความขาใหญ่แต่ใส่ได้ <laughs> ก็เนี่ยเราจะเอาเป็นกระเป๋าใบนี้ไปตอนแรก พอสะพายแล้วมันก็แบบ ปุ๊กปิ๊กดีนะ นี่ มืดมากเลยอะปุ๊กปิ๊กดีแต่ว่าน้องน่าจะเล็กเกินไปน่าจะใส่ของได้ไม่เยอะนะคะ น่าจะแบกความน่ารักของ MarkTuan กลับมาไม่หมดเลยคิดว่าเอาเป็น น้องคนนี้ไปแล้วกันเนาะใส่ขาสั้นก็แบบเวลานั่งจะได้แบบเอาน้องมาปิด เดี๋ยวไปเจอกันที่งานเลยดีกว่า เราก็เข้าไปเอาบัตรมาแล้วนะคะ แต่คนเยอะมาก
แล้วมันก็ทำบัตรหล่น เกือบไม่ได้บัตรแล้วทุกคน
ก็เลยเดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อนแล้วค่อยไปงาน เพราะว่าคนเยอะอะต่อแถวไม่ไหว ที่อะไรดี เราสั่งอันนี้ เฮ้ย ไม่ได้เปิดดูหน้านี้อะไม่รู้ว่ามีต้มยำอะ ไม่เป็นไรใส่พริกเอา พระเจ้า ไปแกะให้ดู
แต่สีแดงปะวะสีแดงของวันอาทิตย์อะ
เออเพื่อได้ของวันอาทิตย์อะ กูให้ เพราะว่า กูก็มีพวงกุญแจแล้วอะนะ ผมก็มีพวงกุญแจแล้ว ให้
ร้านเดียวกันปะวะ ของกูอร่อยไหมกินไหม
ฮะ อร่อยเหรอ อืม ว่าสั่งต้มยำอ่ะ โบเบ
ไม่มีหมายถึงเงินนะ
เขาก็ซื้อน้ำกันแล้วนะคะ แล้วก็เตรียมแจกของ เป็นโปรเจกต์ที่ทำตั้งแต่หลายปีก่อน หรือปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
แบบว่ายังไม่หมดสักทีอะ
ทำ ไม่รู้อะ
ตอนนี้เราก็รอเขาจับฉลากอยู่นะคะ ตรงนี้แสงสวยมากอะ
น่าสงสารเขานะคะเขาไม่มีที่นั่ง คนเยอะมาก
ค่ะไม่ ใช่
เราไม่มีอะไรทำอะทุกคน
รอ
ทำรอเวลา บ่ายโมง51แล้ว
แน่นอนมันจะเลื่อนได้
โอเค
รอบนี้ก็คือเดี๋ยวเราจับให้คนแรกก่อนแล้วคนต่อไปที่ได้จะจับให้คนต่อไปพาสไปเรื่อยๆนะคะ
ของเรา ใบสีเขียว
นี่นะคะ15อันค่ะ เราเริ่มสุ่มกันเลยเนาะ กิฟตอบ10อันนี้5โอเค
ฮะ
ขออนุญาต
โอ้ยข้างในมันนุ่มมากอะ ดีนะ คง
อืม
น่ารักอะ เฮ้ย
ไม่มีที่เก็บ
นี่อะไร
กูจะเอาไม่หมดอ่ะ
นี่ไงแฟ้มใส่การ์ดของมูจิ
อือหือ
อันเนี้ย
การ์ดเทเชอร์กูเหลือ3ใบ
ฮะ
คืออะไรอ่ะ สายวัด
มันเป็นไกสีขาวน่ารักดี เฮ้ยสวยนะสีสวยนะนี่คืออะไรอ่ะ
มันคือรีพอร์ต
มันต้องเปิดก่อน อะอย่างก็
ตอนตลาดเปล่า
อุ้ยนี่ที่ดัดขนตาน่ารักนะ
อันนี้ไง มันคืออันนี้ไง
ก็ว่าเฮ้ยมึงมันนุ่มมาก เฮ้ยจับมั่วไปหมด นอน ตอนนี้ก็ออกจากงานแล้วนะคะจะไปกินบิงซูเพราะว่าไม่ได้ของอะไรเลย
ได้แต่ซื้อบัตรแล้วเข้าไปซื้อน้ำกินแค่นั้นแหละแล้วก็
ได้ไปดูรูปพระเจ้าแค่นั้น
ใช่พระเจ้า
ไม่ได้ของเฟรมอะไรเลยอะ <laughs> ร้านดีนะคะ ว่าไงกัน
อะไรเพิ่มปะไม่เอา มันยาว ห้อยตรงนี้ดีกว่า
ยังไม่ทันถ่าย
น้องย้อยหมดแล้วอะดา
ไม่เป็นไร อ้าวหก
เนี่ยข้างเนี่ยเต็มเลย
ช่างมันเถอะ
อร่อยมาก
Me if I didn't know better. I could've sworn I saw your cheeks getting redder. It's not the heat, you know you feel the rush. Or was I just imagining it when I saw you blush?
เขาสีแบบนี้เหรอ colorful นี้เหรอ มันเอวลอยปะมันเป็น crop นี่ก็เชิ้ตขาวปะใส่เสื้อแขนยาวธรรมดา
ใช่ สี
สีแบบคนเรียคนเรีย
อืม
นี่ไงกางเกงขาสั้นอีกแล้วเป๊ะ
แบบนี้ก็ดี
ขายาว อันนี้มีกระเป๋าด้วย
กระเป๋าเที่ยอะไร
<laughs> ใส่เหรียญ
โอเคเข้าใจเอ้ยมันถอดได้นี่
เออใช่ เก๋นะ
ใส่ชุดเสื้อแบบชุดไอ้ลายสีแบบนี้น้อยแต่แบบมันไม่เข้ากับสีผิวกูเว้ย
เนี่ย
แต่แม่งไม่ใช่สไตล์การแต่งตัวของเราเว้ย ขอบคุณนะกูจะกดถ่ายวิดีโอแต่มึงถ่ายรูปให้กู
ใช่อย่างงี้ได้ปะ
กูใส่กางเกงแบบนี้ไม่ได้อ่ะกูไม่ชอบผ้า
เออไม่ชอบผ้าลื่นๆอย่างเงี้ย520อันนั้น500อะ
ไอ้น้องละ500
อิจีอะ
อืม
อยากซื้อบั้มอายุไปให้น้องมากนะ แต่รู้สึกว่าบั้มอายุมันจะแพง ของกัสเซลเหลือ400เองเหรอ
มันยังมีอยู่อ่ะ
600เนี่ย
งั้นดูดีวีดี
690ของ NCT มึง บ๊ายบาย กลับบ้านดีๆ ทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะก็มีพัสดุมาส่งด้วยนี่นะ จะเป็นบั้มน้องสมบัติอีกแล้วนะคะ เป็นบั้มรอบบั้มของแถมรอบ YG นะคะ ซึ่งบั้มกัดอะคือแบบรอนานมากน้องยังไม่มาเลย แต่คาดว่าจะอีกไม่นานนะคะ เพราะว่าน้องถึง destination post แล้วถึงสถานีปลายทางแล้ว ก็เดี๋ยวถ้ามาจะรีบแกะให้ดูเดี๋ยวเรามาแกะเจ้ากล่องนี้กันก่อนดีกว่า คือแบบ น้องมันเป็นแบบนี้นะทุกคนแทบจะแบบหลุดออกมาอยู่แล้วเราสั่งเวอร์ไว้ไปนะคะ ก็มีโนนี่เนาะก็จะเป็นบั้มแรกกะจะไม่ได้ลงคลิปแกะบั้มอันนี้นะ เพราะว่ากะว่าจะไลฟ์แกะใน IG นะคะ แต่ว่าน้องมาวันนี้วันที่เราทำคลิป vlog พอดีเนาะก็ใส่ลงไปรวมๆกันไป ด้วยละกัน ของแถมอยู่ไหน นี่ก็จะเป็นโป๊ตพับเนาะทุกคน นี่น้องน่ารักอะทุกคนน่ารักอะนี่ก็จะเป็นของแถม YG นี่นะคะของแถม YG ทำไมบางจังบางมากอะเราหันมาเป็นน้องอาซาฮินะคะ พี่โซก็ไม่ได้หานะเพราะว่าจนแล้วนะคะ ก็นั้นก็แบบเป็นสติกเกอร์มาเนี่ยทุกคนคือแบบนุบนิบมาก เดี๋ยวเรามาลองดูบั้มกันนะว่าเราจะได้ใคร คือได้ใครก็เฉยๆนะ เพราะว่าเราเก็บเมนครบแล้วนะอันนี้ก็ไปร้านติ่งอยู่ก็มีบั้มนี้ขายอยู่นะ ดูโปสการ์ดก่อน โดยองโดยองรักอะทุกคน โดยองกับจองอูรักเรามากนะคะจริงๆอะ คนแรก มาชิเป็น first page edition นะคะ จะเป็นการ์ดขูดเนาะ แล้วก็นี่ คือแบบติดกันมาอย่างเงี้ยทุกคน คือแบบมันก็เป็นรอยดิวะ YG 1 2ช่ำจุนกยูน่ารัก ถ้าเป็นจุนกยูนะคะ แล้วก็ชาดำอุ้ย แจฮยอกแจฮยอกนะคะ ลูกเขย <laughs> ก็จะเป็นน้องคนนี้ โอ้แจฮยอกอยู่แล้ว แจฮยอกรักเหมือนกันนะเนี่ย นี่นะคะ ก็มีประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะเป็นแบบที่ขั้นต่างๆ เหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะ ก็ขอจบ vlog เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เราด้วยนะคะ